กินกาแฟ ให้สุขภาพมีแรง
พอหรือยังไข่พอแล้วมันเดือดแล้วไปัมันจะสุกโพด
ย ง ไปเอาเอง
ไปปรุงให้เขาก่อน
ขายก็มากันนี่เขาครั้งสำคัญ นี่
คุณไปซื้อตะปูสิมาตอกไว้
กันจะมาเป็นนี่ก็ได้ บ้านแกอยู่อยุธยา
เงินพวกนี้ที่อยู่ริมคลองเนี่ยมันต้องถมดินขึ้น3 ชั้นพุ่น
เมียกินไข่ดาว เบอร์เกอร์ บ้านแกอยู่อยุธยา
เงินพวกนี้ที่อยู่ริมคลองเนี่ยมันต้องถมดินขึ้น3 ชั้นพุ่น กับชั้นเดียวหรอถมขึ้นอีก3 ชั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะ พี่น้อง โอ้ย ผัวค่อยก็มาสูนเบอร์เกอร์ค่อยพี่เนี่ยเบอร์เกอร์กินกับกาแฟ ย่างแท้ๆย่างน้ำผัวนี่
เร็วไข่มันสุกแล้วค่ะ
ทุกครั้ง
เงินเขาอยู่ที่น้ำฮะเจ้าเดียวอย่างกันมันก็บ่อยู่
กินอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะ พี่น้อง โอ้ย ผัวค่อยก็มาสูนเบอร์เกอร์ค่อยพี่เนี่ยเบอร์เกอร์กินกับกาแฟ
เงินเขาอยู่ที่น้ำฮะเจ้าเดียวอย่างกันมันก็บ่อยู่
กินอยู่ กันจะมาเป็นนี่ก็ได้
เงินเขาอยู่ที่น้ำฮะเจ้าเดียวอย่างกันมันก็บ่อยู่
กินอยู่ บ้านแกอยู่อยุธยา
เงินพวกนี้ที่อยู่ริมคลองเนี่ยมันต้องถมดินขึ้น3 ชั้นพุ่น
บ้านแกอยู่อยุธยา
เงินพวกนี้ที่อยู่ริมคลองเนี่ยมันต้องถมดินขึ้น3 ชั้นพุ่น
เมียกินไข่ดาว เบอร์เกอร์ ย่างแท้ๆย่างน้ำผัวนี่
เร็วไข่มันสุกแล้วค่ะ
ทุกครั้ง เมียกินไข่ดาว เบอร์เกอร์ จะใช้ หาใหม่ก็ได้เนาะหัวดำกำลังแซ่บๆ แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยชื่นใจผัวแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะ พี่น้องโอ้ย ผัวค่อยก็มาสูนเบอร์เกอร์ค่อยพี่เนี่ยเบอร์เกอร์กินกับกาแฟ กินกาแฟก่อนพี่น้องค่อยไปทำงาน
ให้มันตั้งอยู่บนโคนเวลาน้ำแห้ง
เล่นน้อง เปิ้ลด้วยมันประโยชน์ ต้องกินกาแฟ ให้สุขภาพมีแรง
พอหรือยังไข่พอแล้วมันเดือดแล้วไปมันจะสุกโพด
ยั ง ไปเอาเอง
ไปปรุงให้เขาก่อน
ขายร่างกายเราต้องกิน ร่างกายเราไม่กินมัน ทำงานไม่ได้ ย่างแท้ๆย่างน้ำถั่วนี่
เร็วๆไข่มันสุกแล้วค่ะ
ทุกครั้ง ย่างแท้ๆย่างน้ำถั่วนี่
เร็วๆไข่มันสุกแล้วค่ะ
ทุกครั้ง ปวด โอ้
มันเป็นอย่าง
โอ้ บอกเอาเขาถ่ายอยู่ยังไม่ได้33 นาทีเลย เอาไป กินกาแฟ ให้สุขภาพมีแรง
พอหรือยังไข่พอแล้วมันเดือดแล้วไปัมันจะสุกโพด
ย ง ไปเอาเอง
ไปปรุงให้เขาก่อน
ขาย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะ พี่น้องโอ้ย ผัวค่อยก็มาสูนเบอร์เกอร์ค่อยพี่เนี่ยเบอร์เกอร์กินกับกาแฟ ย่างแท้ๆย่างน้ำถั่วนี่
เร็วๆไข่มันสุกแล้วค่ะ
ทุกครั้ง คนนี่เนาะ เอาอีกหลายคนก็ได้เลยเนาะพี่น้อง แต่รู้แต่ว่าเป็นนี่ก็ได้ กำลังแซ่บๆ แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยชื่นใจผัวแล้ว กินอย่างกันไปได้พี่น้อง ยังได้ป้าผัวอยู่ ใส่ หาใหม่ก็ได้ได้เนาะผัวดำเขา กินกาแฟก่อนพี่น้องค่อยไปทำงาน เมียกินไข่ดาว เบอร์เกอร์ มากันนี่เขาพังซ้ำกัน นี่
ไปซื้อตะปูสิมาตอกไว้
อืม เมียกินไข่ดาว เบอร์เกอร์ มากันนี่เขาพังซ้ำกัน นี่
คุณไปซื้อตะปูสิมาตอกไว้
บ้านแกอยู่อยุธยา
เงินพวกนี้ที่อยู่ริมคลองเนี่ยมันต้องถมดินขึ้น3 ชั้นคุณ
ร่างกายเราต้องกิน ร่างกายเราไม่กินมัน ทำงานไม่ได้กำลังแซ่บๆ แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยชุ่นใจผัวแล้ว กินอย่างกันไปได้พี่น้อง ยังได้ป้าผัวอยู่
เงินเขาอยู่ที่น้ำฮะเจ้าเดียวอย่างกันมันก็บ่อยู่
กินอยู่กินอย่างกันไปได้พี่น้อง ยังได้ป้าผัวอยู่ คนนี่เนาะ เอาอีกหลายคนก็ได้เด้เนาะพี่น้องคนนี่เนาะ เอาอีกหลายคนก็ได้เด้เนาะพี่น้องเปิ้ลด้วยมันประโยชน์ ต้องกิน ปวด
มันเป็นอย่าง
โอ้บอกเอาเขาถ่ายอยู่ยังไม่ได้33 นาทีเลย เอาไป กินกาแฟ ให้สุขภาพมีแรง
พอหรือยังไข่พอแล้วมันเดือดแล้วไปัมันจะสุกโพด
ย ง ไปเอาเอง
ไปปรุงให้เขาก่อน
ขาย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะ พี่น้องโอ้ย ผัวค่อยก็มาสูนเบอร์เกอร์ค่อยพี่เนี่ยเบอร์เกอร์กินกับกาแฟ ย่างแท้ๆย่างน้ำผัวนี่
เร็วๆไข่มันสุกแล้วค่ะ
ทุกครั้ง กำลังแซ่บๆ แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยชุ่นใจผัวแล้ว ย่างแท้ๆย่างน้ำผัวนี่
เร็วๆไข่มันสุกแล้วค่ะ
ทุกครั้ง ย่างแท้ๆย่างน้ำผัวนี่
เร็วๆไข่มันสุกแล้วค่ะ
ทุกครั้ง เราต้องเพิ่มพลังงานก่อน ปวด
มันเป็นอย่าง
โอ้บอกเอาเขาถ่ายอยู่ยังไม่ได้33 นาทีเลย เอาไปปวด
มันเป็นอย่าง
โอ้บอกเอาเขาถ่ายอยู่ยังไม่ได้33 นาทีเลย เอาไปเอา
มันบ่เป็นหยัง้
โอ้ โอ บอกเอาเขาถ่ายอยู่ยังไม่ได้33 นาทีเลย เอาไปเอา
เงินของอยู่ที่น้ำฮะเจ้าเดียวอย่างสั้นมันก็บ่อยู่
กินอยู่ก็ใช้